พามาเบิ่งรถป๋าเหาะครับพี่น้องครับ มันมีอาการแค้นครับพี่น้อง วันนี้ก็ ใส่บอยนะครับ เพิ่นก็เลยเอา บันไดนะครับถอด แต่แต่กี้มันโค้งบ่ มันโค้งลงบ่ บัดนี้เอามาตีใหม่ เอามาตีใหม่ให้มันให้มันดุงขึ้น อันนี้ลองงานแรกมันบ่นี่ เอาลองเบิ่งครับพี่น้องครับ มันสิหายบ่ครับ อาการแค้นเขานะครับ พี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังแก้ไปเรื่อยๆอยู่ครับพี่น้อง ยังหาจับจุดบ่ถูกนะครับ ครับมาเบิ่ง รถป๋าเหาะกันต่อครับพี่น้องครับ สิแก้ปัญหาอาการแค้นได้บ่ครับพี่น้อง บ่ว่าสิเป็นการตั้งเกลียวตั้งหยังตั้งทุกอย่างแหละครับพี่น้องครับ มื้อนี้เพิ่นก็เลยลองดัดบันไดลองเบิ่งครับ ถ้าเกิดมันบ่ดีดีก็ น่าสิให้ทางอู่เพิ่นนะครับ มาแก้ไขให้นะครับ ตอนนี้ยังบ่มี ยังยังบ่ติดครับตอนนี้ ครับยังบ่ติดครับพี่น้องครับ คือเป็นน้ำบันไดเนี่ยบ่ เขานี่ก็ถือว่า ค่อนข้างหนาครับ ถือว่าค่อนข้างหนาพอสมควรนะครับเขาเนี่ย แต่ว่าเสียงใบมีดนี่ผมซื้อว่าสีดัน ดันแห้งครับพี่น้องครับ อัด ดันเลยดันเลย เอาไว้ไว้เลย ฮะ ผิดจังหวะลุงมันผิดจังหวะ ติดแล้วครับพี่น้องครับ สงสัยเป็นน้ำเขาหนาลุงมันเป็นน้ำเขามันหนาลุง <laughs>
ฮัลโหล
ติดแล้วครับพี่น้องครับ จังหวะ จังหวะติดบ่
อืม
ติดนี่ ใน นี่เด้มันมันค่าอยู่นี่เด้อล่ะ แต่บ่ได้ค่าหนักเด้อพี่น้องครับ
นี่แม่เจ้าเบิ่งฟังไหม น้อย
ฮะ
เจ้าเบิ่งฟัง
นี่ครับมามามาติดตัวนี้นะครับ
นี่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  ไม่ค่ายนะเจ้ามาต่อเจ้าเจ้าเบิ่งเพ่เจ้าเบิ่งข้อสปริงฟังนี่นะ
มาติดนี่ ใช่ <coughs> อืม นั่นเด้ ข้อสปริง ข้อสปริงยกก็ได้
ยกแล้ว
ยกแล้ว
แต่แต่ว่ามันเอาขึ้นไปบ่ได้
ยกแล้วนี่จากการจากการวิเคราะห์นี่ เกี่ยวเกี่ยวตัวนี้นี่มัน
มันเข้าเป็นก้อน
เขาเขานี่มันมันสิไหลมาเป็นก้อนมันสิไหลมาเป็นก้อน พอไหลมาเป็นก้อนแล้ว มันสิไปค่าอยู่ในข้อ ข้อ เพราะว่าเขาเขามันเขามาเป็นก้อนเทื่อเดียวมันบ่ข้อสปริงมันยกแล้ว มันยกแล้วมันยกสุดแล้วแต่ว่าเขานี่มันหลายมันก็เลยเกินมาได้
เด้เดี๋ยวเจ้าเบิ่งฟังเนาะนี่เนาะ อ๋อฟัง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 นี้เหรอ
นี่ครับยกยกแล้วยกราคา
อ่ายกแล้วค่ะ
ยกละสุดแล้ว ปัญหาสรุปสรุปว่าอาจสิเป็นน้ำเกี่ยวเนาะ เดี๋ยวเขาโทรให้อันนี้เจเพิ่น
แล้วจะ เออ
มาเข้มเกี่ยวดีกว่า
โทรเรามาเลยพ่อไม่นั่งอยู่ให้นั่นนี่เรามาเรามาเราตักจากต่างจังหวัด
ยังมือไม่พอแล้ว
เออ
เกี่ยวนาสิมีปัญหาครับพี่น้องครับตัวนี้ครับ
ส่งส่งคลิปไปให้เราเบิ่งตอนมันแก้นแบบนี้ครับ
เดี๋ยวที่ให้ เอาปลาเหาะไว้นะครับ
เจ้าของรถเพิ่นอยากได้
เจออาการแบบนี้ยิ้มเลยโอ้ยสบายใจเลยครับพี่น้องครับ ปลาเหาะนอนบ่หลับมาประมาณเกือบเดือน
เดือนเดือนเดือนนึงแล้ว
เดือนหนึ่งนอนบ่หลับ คิด
เออ
คิดน้ำรถเนี่ยบ่
ครับ
อือฮึ คิดว่าเฮ็ดจังไดมันสิแย่กว่านี้
ย่า มันดีกว่านี้อยู่เอาเย่เออ
<laughs> ให้มันดีกว่านี้เนาะอ๋อ ครับอาการ
อาการแค้นดู
อาการอาการแค้นเนาะ
เออ
ภาษาไทยเขาว่าจังไดลุงแค้นนี่
เดี๋ยวตับอยู่ละ
ฮะ
ภาษาไทยเขาว่าเจอ
<laughs> หนักกว่าอันนี้อีก หนักกว่าแค้นนี่เนาะ อ่ะครับพี่น้องครับเดี๋ยวสิให้ทางร้านเพิ่น มา
มาเคมให้เออ
พิจารณาเนาะ ว่ามันเป็นน้ำหยัง
ที่เปลี่ยนเกี่ยวดันก็เปลี่ยนแค้นดูแค้นดู
นี่ นี่ ปลาเหาะนี่ก็
บ่บ่ค่อยบ่บ่ค่อยภูมิใจ
บ่ภูมิใจ
แต่บ่ได้เออแต่บ่ได้เครียดได้หยัง
บ่ได้ภูมิใจในลูกน้องคนขับนี่
เออบ่บ่ภูมิใจน้ำมันอันดู
<laughs> แล้วโอ้เออครับครับพี่น้องครับ
เออ
แก้ไข
วันหนึ่งแค่ห้าครั้งก็ยังดี
มือนึงนี่จักเทื่อป่า
นับหลง
ฮะ
นับหลง
ปานพูดบ่
เดี๋ยวอันเสียน้อยก็มาในนี่ว่าสายน้อยรถเกี่ยวก็มาในนี่ก็หุ่นจัก
มาในนี่
จักเที่ยแล้วเสียสายน้อยเว้า
เฉพาะอันนี้สามไห้นี่บ่
ครับผม
กะบ่น่าเกินสอง
ผิดเลย
ผิดบ่
โอ้ยเนี่ยบ่อยากยายเล่าให้แท้นี่เว้าเลยนี่เออ
จักเทื่อซะนะผมก็บ่ได้นับ
อืมเอาขึ้นไปทอกซะก่อน
เอาคือบ่เอาเกี่ยวมันเต็มก่อนซะนะ
เดี๋ยวมันจะมาลงให้ห้อมนี้
บ่ โอ้ปลาหอนอนบ่หลับครับพี่น้องครับ
ครับ
เจอปัญหานี่เนาะ
มันดันมาถึงพันไร่คันถึงวางแปดร้อยหรือเก้าร้อยดีกว่าเออโอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้เจ้เพิ่นให้เจ้เพิ่นมาดูแลให้เนาะ
ครับครับใครแต่เจ้เพิ่นสิมาดูแลให้เขาสร้างดิน
มันมาดูแลครับอ่าสร้างเด่นมาดูแลให้
เพราะว่าหน้าแก้วมันสิหมดแล้วยังประมาณวางไร่กว่า
ครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
เออมื้อใดเพิ่นสิมาเพิ่นมาให้
เดี๋ยวเดี๋ยวโทรนัดเพิ่นโทรนัดเพิ่น
ครับผม ครับผม
เอาคลิปคลิปนี้พ่อนะลุงเนาะ
ครับผม
อ่าลาพี่น้องไปก่อน
ครับ
เอาปลาเหาะโอ้พี่น้องครับเบิ่งหน้าปลาเหาะ
ครับ บ่เป็นมิตรเลย
บ่เป็นมิตรเลยครับพี่น้องครับ